นี่คือเครื่อง COFRIMELL ขนาด 5 ลิตรนะครับของอิตาลีนะครับขนาด 3 โถนะครับ มีขนาด 3 โถนะครับมันมีขนาด 3 โถขนาด 2 โถขนาด 4 โถนะครับขนาด 9 ลิตรขนาด 5 ลิตรนะครับส่วน 3 โถตัวนี้ ขนาด 5 ลิตรจะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับที่วางแก้วนะครับ เป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องของมันนะครับ ดูเลยนะครับราคาถูกๆครับ เป็นของอิตาลีนำเข้ามาเลยนะครับ นี่ดูสภาพนะครับ ให้เห็นภาพชัดๆเจนๆเราไม่ได้โกหกท่านนะครับ นี่ คือสภาพจริงๆของมันนะครับ จะมีเครื่องที่มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับแต่เป็นเครื่องใหม่นะครับ นี่คือสภาพเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองเข้าดูนะครับ มีอะไร service ให้ทุกชิ้นนะครับของเครื่องนะครับอารมณ์อะไรเรามีให้นะครับยี่ห้อ COFRIMELL นะครับ ลองดูนะครับ
ติดตามทาง Facebook Fanpage นะคะ เครื่องกดน้ำหวาน Moncoolmart นะคะ เราจะมีรูปสินค้านะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ ลูกค้าก็ลองโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ หรือจะดูวิดีโอ ของร้านเรานะคะ ในทาง YouTube ก็ได้นะคะ ทางช่องนี้ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ